สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราได้ไมค์ลอยของโบย่ามาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำให้ยืนพูดไกลๆได้นะครับ ตอนนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารังสิตซึ่งบริเวณที่เราอยู่นี้เป็นบริเวณทางเข้า ซึ่งตอนนี้เขามีประตูต่างมิตินี่แหละ ทะลุได้ทะลุทะลวง คุณผู้ชมสามารถเข้ามาได้เองเลย โดยที่ไม่ต้องมีพนักงานนะครับ และตรงนี้ก็มี standee backdrop ขนาดใหญ่เหมาะกับการถ่ายรูปมาก เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวละครก่อน ก็ขอบคุณ Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้โดยง่ายนะครับ นี่คือ Smurfette ซึ่งเวอร์ชันนี้พากย์เสียงโดย Rihanna พากย์ไทยโดย วี Violet นะครับ และนี่คือเอ่อไร้นามใช่ไหมไร้นามอยู่ไหนอะ อันนี้ อันนี้ป้าป้านะครับป้าป้าสเมิร์ฟไร้นามน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าเออนะครับ แล้วก็บรรดาสเมิร์ฟเนี่ยหน้าตาเหมือนกันไปหมดเลย โดยที่มีแค่บางตัวเท่านั้นที่แตกต่างพี่โอชี้ตรงนี้ง่าย ๆนะครับ เมเจอร์รังสิตนี้มีโรงภาพยนตร์อยู่ถึง สิบหก โรงนะครับ มีคิดซีนีมาด้วย แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ระบบ วี ไอ พี ด้วย คุณผู้ชมมาใช้บริการได้ พี่โอขอตั้งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่สเมิร์ฟเวอร์ชันนี้ เป็นมีคุณผู้ชมถามแล้วแหละว่ามันเกี่ยวข้องหรือต่อเนื่องกับเวอร์ชั่นที่แล้วปี สองพันสิบเจ็ด หรือเปล่า ก็พี่โอตอบว่ามันคนละงานสร้างกันเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเดมี่ลาวาโตเป็นคนพากย์เสียงสเมิร์ฟเฟตแล้วก็มีพี่โออ่านชื่อดาราชื่อคนพากย์คือตัวละครเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนกับของอันที่แล้วมีทั้งเอ่อ ปาปาป้ามีทั้งกากาเมล มีทั้งอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งรามรายชื่อนักพากย์นี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับ พี่โอก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันหรือเปล่า แต่ดูแล้วมันเหมือนกับเรื่องจะต่อเนื่องจากภาคที่แล้ว เพราะภาคที่แล้วเนี่ยมันจะมีตัวร้ายที่เป็นตัวพี่ ภาคนี้ตัวน้องมาเป็นตัวร้ายแทนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มี เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านสเมิร์ฟแต่เรื่องนี้เขาเล่าเรื่องใหม่ว่าโลกเราจักรวาลเรามันมีคัมภีร์อยู่สี่เล่มที่เมื่อเอาคัมภีร์ทั้งหมดมารวมกัน มันจะมีพลังอำนาจมหาศาลทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองเนี่ยสามารถเปลี่ยนจักรวาลให้มีแต่ความชั่วร้ายได้ นั่นก็คือ กากาเมลไปไหนแล้วพี่โอต้องไปฝั่งนู้นแล้วนะ นะครับ มีกากาเมลกับลาซาเมลอะไรนี่แหละ ซึ่งคนพากย์เสียงในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ดีๆ ทั้งนั้นเลย นอกจากนี้เดี๋ยวบอกก่อนนี่รีฮันน่า นี่รีฮันน่านะครับ นี่จอห์นกูดแมน จอห์นกูดแมนดาราดังมากในสมัยก่อน ตัว ตัวไร้นามมันคือเจมส์คอร์เดน แล้วก็สองคนนี้ อ๋อไม่ใช่สิ มันมีมีพี่น้องอีกสองคน มีเคิร์ตรัสเซล มีจิมมี่คิมเมล มี เยอะ พี่โอ พี่โอจะลืมแล้วว่าใครบ้าง แต่ว่าดูรายชื่อแล้วเป็นดาราดังที่เรารู้จักเยอะมากครับ นี่ทางเมเจอร์ก็เอื้อเฟื้อให้พี่โอได้ทำคลิปอย่างสะดวกสบายโดยการให้โปสเตอร์มาพี่โอยืนถืออย่างนี้ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้พี่โอมีไมค์เรียบร้อยแล้วสามารถยืนกับ backdrop ได้ ก็คะแนนในเรื่องนี้ได้น้อยมากครับ ใน ไอ เอ็ม ดี บี ได้อยู่ที่ สี่สิบ เต็มร้อย โดยเฉลี่ยจากนักวิจารณ์และ สี่จุดสาม อุ้ยไม่ใช่ สี่สิบ เต็มร้อยนั่นเวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด ครับ ภาคนี้จากนักวิจารณ์ได้เพียงแค่ สามสิบเอ็ด เต็มร้อย ทางประชาชนน่ะได้เพียงแค่ สี่จุดสาม เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย ส่วน ในเว็บมะเขือหนักมากครับ ความชอบจากนักวิจารณ์มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประชาชนยังชอบมากกว่าก็คืออยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้เปิดตัวไปแล้วที่อเมริกาทำรายได้เป็นอันดับที่ สี่ รองจาก Superman Jurassic World และ I Know What You Did Last Summer แต่รวมทั่วโลกแล้วเรื่องนี้ยังทำรายได้สูงกว่า I Know What You Did นะครับ ก็คือทำไปได้ สามสิบสี่ สามสิบสี่ ล้านจากทุนสร้าง ห้าสิบแปด ล้าน ในขณะที่เวอร์ชั่นที่แล้วอ่ะปี สองพันสิบเจ็ด อันนั้นลงทุน หกสิบ ล้านทำรายได้ไปเกือบ สองร้อย ล้าน แต่คะแนนของภาคที่แล้วก็คือต่ำแล้วนะครับ ภาคนี้ต่ำกว่าเดิมอีก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่อาจจะเป็นเพราะเพลงใหม่ๆของรีฮันน่ามันฟังแล้วไม่ค่อยสนุกหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เนื้อเรื่องของภาคนี้เขากล่าวว่ามีคัมภีร์โบราณอยู่สี่เล่มที่มันมีพลังอำนาจ ถ้าสี่เล่มนี้อยู่รวมกันใครได้ครอบครองเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนโลก เปลี่ยนทั้งจักรวาลให้เป็นดินแดนชั่วร้ายได้นะครับ แล้วก็สองคนนี้ก็คือตัวร้ายที่คิดอยากจะเปลี่ยนโลก ครั้งที่แล้วกากาเมลเป็นตัวร้าย ครั้งนี้อะไรเมลอีกตัวไม่รู้ แต่เพื่อพี่โอ๋เคืองตรงที่มีเอาน้องแมวมาเป็นตัวร้ายอะครับ หนังเรื่องไหนที่เอาแมวเป็นตัวร้ายนะพี่โอ๋ว่าเรื่องนั้นน่าจะไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องนี้ก็เช่นกัน นอกจากรายได้ต่ำแล้วคะแนนก็ต่ำด้วยนะครับ แล้วยังมีผู้ช่วยชื่อแดนดงแดเนียลอะไรนี่แหละ เป็นผู้ช่วยที่น่าสงสารมาก ไม่รู้ว่าไป รับงานคือไปช่วยเหลือคนร้ายแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็บทไม่ค่อยสนุกสำหรับคนนั้นนะครับ ที่จริงทำให้บทดีกว่านี้ได้ ส่วนความเหมือนเหมือนกันของสเมิร์ฟแต่ละตัวเนี่ยก็ทำให้เราแยกไม่ออก แล้วก็ดู ดูแล้วก็อึดอัดนะครับ โลกที่เต็มไปด้วยสีฟ้า และมีตัวละครแต่ละตัวที่มีภาระหน้าที่ การตั้งชื่อตัวสเมิร์ฟแต่ละตัวก็จะต้องตั้งชื่อตามบุคลิกหรือความสามารถพิเศษ อย่างเช่นตัวนี้ชอบเดินหกล้ม ตัวนี้ชอบทำ sound effect ตัวนี้ชอบนู่นชอบนี่ก็จะเป็นชื่อของสเมิร์ฟนั้นนะครับ เหมือนเหมือนสโนไวท์เลยเหมือนคนแคระทั้งเจ็ดที่มีแฮปปี้มีคลัมซี่มีอะไรประมาณนี้ในสเมิร์ฟก็คล้ายกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จพอๆกันนะครับ ทั้งสโนไวท์แล้วก็สโนไวท์ยังได้ตั้งสองร้อยล้านนะ เรื่องนี้แต่สโนไวท์ก็ลงทุนสองร้อยห้าสิบล้านนี่ นะฮะเรื่องนี้ เรื่องนี้น่าจะได้ร้อยล้าน ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามาในช่วงที่เจอกับหนังใหญ่ๆมากมายทั้งไอ I Know What You Did ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่มีทั้ง Superman Jurassic World ที่ยังยืนโรงอยู่สำหรับประเทศนอกอเมริกาก็มีไซยาราของอินเดีย และมีดาบพิฆาตอสูรของญี่ปุ่นอีก ก็เลยอาการน่าเป็นห่วงนะครับ คิดว่าอาจจะอยู่จนถึงวันพุธนี้เท่านั้น พรุ่งนี้backdrop นี้ก็อาจจะหายไปก็ได้ พี่โอก็เลยต้องมารีบทำคลิป เพื่อที่จะบอกคุณผู้ชมว่าหนังเรื่องนี้พี่โอดูแล้วรู้สึก สนุกอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่สนุกมันไม่ได้แย่อย่างคะแนนนั้น พี่โอสามารถให้เรื่องนี้ได้ถึง เจ็ด เต็ม สิบ ทั้งทั้งที่พี่โอรู้สึกหลับหลับตื่นตื่นแต่มันก็เป็นความหลับที่สบายนะ เป็นการพักผ่อนที่ค่อนข้าง สบายไม่มีเสียงรบกวนแบบเรื่องเสียงซ่อนผีเลยอันนั้นโอ้โหนั่นง่วงขนาดไหนคือเพลียขนาดไหนอดนอนขนาดไหนก็ดูเรื่องนั้นก็หลับไม่ได้หนังเข้าวันที่ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่พี่โอจะพูดถึงภาพยนตร์ที่เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นมาพี่โอพูดไปครบหมดแล้วนะครับหกเรื่องก็เรื่องที่แล้วเสียงซ่อนผีเรื่องนี้สเมิร์ฟก่อนหน้านั้นก็จะมีซูเปอร์แมนไซยาราคายอ้อ และเลือดเดือดฝ่าองค์กรทมิฬนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ บทภาพยนตร์โดยแพมเบรดี้แล้วก็กำกับโดยคริสมิลเลอร์นะครับ อันนี้เป็นตัว เป็นภูตอีกชนิดหนึ่งมั้ง มันไม่มีฉากขี่มอเตอร์ไซค์นะ จำไม่ได้เลยว่าหรือว่าอยู่ในช่วงพี่โอหลับก็ไม่รู้ ขอบคุณเมเจอร์รังสิตนะครับเมเจอร์รังสิตมีโรงภาพยนตร์ดีๆถึง สิบหก โรงรวมทั้งมีคิดซีนีมาและมีโรงภาพยนตร์ในระบบ วี ไอ พี ด้วยครับ